เอโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการในมา Channel นะครับอยู่กับผมนายมานะครับ และเกมที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมนี่คือเกม Mortal Kombat สิบเอ็ด นะครับผมอ่ามีการกระดกลิ้นเล็กน้อยนะครับผม โอเคนะครับผมมาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับ part ที่ ห้า ของเรานะครับผม โอเคนะ chapter ที่ ห้า ความจริงถูกเปิดเผยนะครับผม ใช่ป่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมนะ ก็จะประมาณนี้แหละนะ ความจริงที่ถูกเปิดเผยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราย้อนความนิดนึง หลังจาก part ที่แล้วเนี่ย เอ่อซับซิโร่แล้วก็สกอร์เปียนเนี่ยได้บุกไปที่รังของ เอ่อลินกวยไซเบอร์นะ ไปทำลายพวกกองกำลังหุ่นยนต์นะครับผม แต่เหมือนจะเอ่อไม่สำเร็จเพราะว่าฝั่งตัวร้ายเนี่ยเก็บซากตัวหลักไปก่อนนะ แล้วก็มีตัวร้ายโผล่มาตอนจบ เอ้ยตอนจบ part ก็คือไอ้เคโน่ร่างปัจจุบันนะมาเข้าแก๊งอีกทีหนึ่งคือไอ้เคโน่นี่แม่งร้ายร้ายมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมสำหรับเนื้อหา part ที่ ห้า ของเราจะเป็นเช่นไร ติดตามได้ ณ บัดนี้ <laughs> อะไรเป็นอะไรกันรอเรือครับผม โอเคนะคำเตือนก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผม เนื้อหาในคลิปค่อนข้าง สิบแปด บวกนะ ไม่ได้มีฉากโป๊เปลือยแต่เป็นฉากที่ตับไตไส้พุงไหลนะครับผม ต่อยกันทีนี่แบบหัวระเบิดกันเลยทีเดียวนะ ก็อยากจะให้ผู้ปกครองให้คำแนะนำกับบุตรหลานของท่านด้วยนะครับผม อย่างที่สองก็คือ ผมอาจจะไม่เก่งเรื่องการแปลภาษาก็ต้องขออภัยจริงๆนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะแข็งภาษาอังกฤษนะครับผม นะ ไม่ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษก็ประมาณนี้แหละ โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผมสำหรับ part ที่ ห้า ความจริงที่ถูกเปิดเผย Let's go อื้อหือยืนคุยอะไรกันมาเนี่ย โอเคนะ
The Tarkatans, long extinct, have also returned.
ทากาทาน อะไรวะ เดี๋ยว
Shao Kahn will seek them out. He relies on their power.
ชาว คาน ออกจากที่นี่แล้วเขามีพลัง
Kotal's scouts tracked a Tarkatan war party to the Kytin's lost hive, D'Vorah's ancestral home.
อะไรวะ เดว ล่ากลับไปที่บ้าน
Their hand in Shao Kahn's escape makes that our starting point.
ส่วนชาวคานไปอะไรวะ เนี่ย
Please advise me of what you learn.
บอก ผมมาทุกๆอย่างที่รู้
I must consult with the Elder Gods.
เดี๋ยวผมจะไปคุยกับ Elder God แป๊บหนึ่ง <laughs> ไปแล้วนะ ไปอย่างเท่เลยนะผม
When do we leave?
เราจะไปกันตอนไหนเนี่ ย
Your duty lies elsewhere, Princess.
นั่นไม่ใช่เอ่อ หน้าที่ของคุณองค์หญิง
I need you to enlist Queen Sheeva.
ผมอยากให้ คุณไปคุยกับเอ่อ
Her support is critical
ควีนชีว่า
against both Kronika and Shao Kahn.
เพื่อช่วยพวก เรา และกำจัดโคนิก้าและชาว
Surely you.
Queen Sheeva does not trust me.
คาน ทำไมนะไม่เป็นคุย เอง ความเอ่อเนี่ย
No Shokan has since my bloody battle with Goro.
ควีนชี ว่าไม่เชื่อใจ ผมแต่เขาเชื่อใจคุณ
Sheeva's always respected your opinion more than anyone's. When she hears you support Kotal, she'll join us.
โอเค อืม <laughs> เมียก็เข้าข้างนะครับผม
That is my duty, so be it.
นี่
Thank you.
เดี๋ยวจะไปคุยให้ ขอบคุณนะครับ องค์หญิง ไปแล้วนะ โอเค ไปผิดไปถูกขออภัย นะ
Are you my friend or his consort?
นี่นายเป็นเพื่อนฉันหรือเป็น ภรรยาเขาเนี่ยฮะ
It was my idea, Kitana.
เฮ้ย แต่นี่เป็นความคิดที่ดี นะ
It's in your best interest.
คิตาน่า
Succeed with Sheeva and Kotal will pledge his loyalty to you.
เออ ถ้า เกิดเขาคุยกับชี ว่าสำเร็จแล้วก็
There's no bond more sacred to an Ashina than kin.
ขอโทษ ก็ ก็จะช่วยเรา แล้วก็อะไรโอตะคะอะไรอ่านไม่ทันนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคนะผม เดินทางมาแล้วนะ ม้าอย่างเท่ โอ้ขี่คู่กันด้วย กิ๊กกัน นะสองคนนี้
I remember when we could ride like this alone.
ฉันจำได้ว่า อืม นายไม่ได้ เป็นแบบนี้นี่
My life has changed as Outworld's Khan.
ชีวิตของฉันที่ Outworld นั้น
Thankfully,
กลายตั้งแต่กลายเป็นคานที่ Outworld มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลยอะ
have not.
You haven't changed much either, despite the years.
อืม แต่ก็ผ่านมาหลายปี แล้วนะ
You're still the same noble warrior I met in Shao Kahn's court.
นายที่โลกเก่าก็เป็นชาวคานเป็นนักรบ
And now you're Khan.
ที่สู้ และก็
I'm surprised no woman has claimed your bed and become your queen.
ตอน นี้เป็นอะไรที่ เซอร์ไพรส์มาก แต่ทำไมยังไม่มีราชินี
Many have tried.
อืม ก็เคยมีคนลองนะ
Yet they failed.
แล้วทำไมถึงพลาดล่ะ
Why?
ทำไมเหรอ
None of them were you.
ก็พวกเขาไม่ใช่เธอ เย็ดเค อย่างหล่อเลย แสดงว่ารอราชินีคนเดียวก็คือเจดนะครับผม แต่ว่ายุคปัจจุบันเจดกลายเป็นตัวร้ายไปแล้วไง ก็เลยแบบไม่ได้คุยกันละมั้ง อะไรของกูเนี่ย โอเคนะ ถึงที่แล้วนะครับผม
There are fresh tracks leading into the hive.
เดี๋ยว เราจะดูที่นี่ รอบๆที่ นี่
If Shao Kahn's in there, he'll be difficult to find. The tunnels are endless.
อือฮึ
Set fire to them.
เอาละทุกคน
If he's hidden, he will be smoked out.
Kotal, we don't know who else is in there.
โคโท นายยังไม่เข้าใจ อ้าว บันเทิงแล้วผม เจอตัวอะไรวะเนี่ย อือหือ โอ้โห โอ้โห เห็นแล้วขนลุกเลย ตะขาบ เอาไม่ใช่ตะขาบ หน้ามันเหมือนตะขาบ อ้าว ไปแล้วเมีย เมียไปแล้ว โอ้โห โอ้ตัวยังใหญ่นะ เอาจริงนะ แค่แมลงตัวน้อยเงี้ย คือ คือผมไม่ค่อยถูกกับตะขาบอะไรประมาณนั้น ไม่ได้เห็นแบบตัวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> กูร้องไห้ <laughs> แน่ อ้าว บันเทิงแล้วฮะ ตกใจสิ
Hold her!
อือหือ จับไว้นะ อื้อ อือหือ อย่างเท่
By the gods, it's true.
พระเจ้าช่วย นี่ คือนะนี่คืออนาคตที่ฉันจะกลาย
This is what I become.
เป็นแบบนี้เหรอเนี่ย
Blame your loyalty to Kitana. It led directly to our death.
อืม ก็คิดว่าน่าทำให้เราตาย เราถึงได้กลายเป็นแบบ นี้
Then so be it. I would not trade Kitana's friendship for anything.
ไม่มีทาง คิตาน่าเป็นเพื่อนรักของเรา
She's pitiful, you choose servitude.
อือหือ ตอนแรกกูก็ คิดเหมือนมึงแหละ
She and I fight side by side against Shao
ฉันและก็เขาเราจะสู้ไปด้วยกันและสู้กับชาวคาน
Cannot stand.
แต่เธอยังไม่เข้าใจ
Fight!
บันเทิงแล้วผม สู้ เดี๋ยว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  ขอดูคอมโบก่อนนะ ผมไม่ค่อยเล่นตัวเจดนะ ผมไม่ค่อยเล่นตัวผู้หญิงอะ โอเค X Y X โอเค คอมโบพื้นฐานนะ ได้อยู่ เออ อะไรวะ เลี้ยว A B A B หุ้ยยากว่ะ เอาจริงเราสามารถมาร์กแล้วก็ไปดูท่าได้นะ แต่ว่าผมไม่ครับผม โอเค อันนี้ท่าพิเศษนะครับผม เลี้ยวแล้ว X เลี้ยวเลี้ยว Y โอเค มั่วๆก็ได้ เออ เออ โอ้โห เฮ้ยมันเอาว่ะ จ้อ อุ้ย จ้อ เออ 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 โอ้โห อุ้ย อือ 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 โอ้ มันทำไงวะ เฮ้ย นี่ไงเราทำมั่วๆ เดี๋ยวเดี๋ยว มีท่า ท่าเยอะ ท่าเยอะตรงนี้ เฮ้ย โอเค อ๋อ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ มันทำอย่างนี้ อืม อืม เอ้ย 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 โอ้โห X Y X <laughs> เหมือนจะเอาไม่อยู่แล้ว เหมือนจะเอาไม่อยู่แล้ว โอเค X Y X โอ้ย ใช้ได้อยู่เนี่ย โอเค ตีลังกา เฮ้ย ปล่อยวงจักรปล่อยไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลนลนละ เริ่มลนละ โอเค อืม โอเค ตีระยะ ตีระยะไกลได้อยู่ เรียบร้อยนะ อื
Only gets worse.
จะมาสู้ร่างคนได้ยังไงอ่ะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้ผมแปลมั่วเฮ้ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยทำไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่อยๆอ๋อกด Y ย้ำๆย้ำ Y ย้ำๆโอ้โห อุ๊ยมีมึนนะมีมึนนะจังหวะนี้ อ่ากูก็ทำได้ นี่มีอีกท่าด้วย โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูท่าพิเศษอีกเพื่อเรา <laughs> อีกแล้วนะครับผมเอ่อทิปไปชั่นลงเลี้ยวไวโอเคไป โอ้โหโอ้ใช้ได้ใช้ได้มานี่มานี่มานี่โอ้โหไม่โดนนะ เข้าอีกมามามานี่มานี่มาใกล้ๆมาใกล้ ดาวกระจายดาวกระจายโอ้โห อือหือ โอ้โหเกือบโดนท่าพิเศษ นี่ลูกเตะสกายคิกเอ้ย เออเอออือ นี่เราบาทาไร้เงานะผม
When called for a higher purpose, we must serve.
เฮ้ยเสียงใครฮะ เสียงผู้บ่าวเรานะผมอ้าวมันล่วงมาได้ไงเนี่ยอือหือหลังกระแทกพื้นจะไปไหนเฮ้ย อ้าวดิวล่าเอาไหนวะหนีไปแล้วไง
Betrayal, D'Vorah.
เฮ้ยดิวล่า
This one acts only for the hive's survival.
มันก็ต้องเอาตัวรอดกันบ้างเปล่าวะอ่าถามประมาณว่าทำไมต้องทรยศอะไรประมาณนี้ป่ะจบจบจบอื้อหือมาให้ฟันซะดีๆ โอ้โห อ้าวเต็มเต็มเอิกเลย <laughs> โอ้ยเจ็บเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำหน้างั้น เฮ้ยจะทำอะไรกูเนี่ยเฮ้ยอย่านะ โอ้โห รถด่วน <laughs> รถด่วนเต็มหน้ากูไปเนี่ย ยาปากเด็กโอ้ยาปากไมโครเท่าโอ้โห หนอนเต็มหน้าเลยอ้าวมาแล้วเมียมาช่วยแล้ว หืม
You'd best flee, D'Vorah.
มึงมาสู้กับกูดีกว่าดิวล่า
Is mine.
ขอโทษเอาไว้ที่หลังเถอะ สู้ได้ let's go นี่จำจำคอมโบ จำคอมโบได้อยู่อุ้ยเอออือ อุ้ยแต่นี้เจ็บสองต่อนั้นทำไปเล่นไปเออโอ้ยเออ นี่ไงล่ะ นี่ไงเรา เออ X Y X X Y X โอเคได้อยู่ ลงเลี้ยว โอเค ค่อยๆไปนะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะผมกูเคยไปเนี่ย ดักกระจายเอื้อเอื้อเอื้อมันโหดจังวะ เอื้อเอื้อโอ้โหกระโหลกร้าว โอ้โหตะขาบตัวเลอะเลยตะขาบอย่ายุ่งกู เห็นแล้วขนลุก อ้าวคุยตัวแล้วเนี่ยอ๋อแมงมุมแปลงร่างเป็นแมงมุมได้ด้วยเหรอโอเค อ้าวเฮ้ยกูทำเฮ้ยกูทำอะไรลงไปเนี่ยอ้าว สวยแล้วท่านผู้ชมเอื้อ ไม่นะไม่นะอย่าเพิ่งตายนะ อ้า เอื้อ ชิบหายแล้วเอื้อ <laughs> โอ้โห วิจะว่าไปผมเพิ่งเคยแพ้เหมือนกันนะเนี่ย อืมไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละอืมต้องเอาจริงแล้วครับผมต้องเอาจริงแล้วครับผม ต้องเอาจริงแล้ว ลุกขึ้นมา มาเอาจริงแล้วจริงแล้วเว้ย เอื้อ อืมอืมอืมโอเคไหม เฮ้ย อ๋ออืมโอ๊ย เอื้อโอ้โหแม่งมาต่อเนื่องเลยวะท่านผู้ชม อืม เอาจะทำจะทำท่าเสยคาง จะทำท่าเสยคางไม่ได้เหรออืมโอเค เอา ทำมันก็ทำไปละ นี่อะไรวะ โอเค
Don't stare too long.
<coughs> เดี๋ยวเอาจริงเลยดีกว่า ไม่อยากจะ เออเออ <coughs> เอาอีกแล้ว เฮ้ย อืมเสร็จอืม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 โอเค มานี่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  อุ้ยนี่จับทางได้แล้ว อันนี้คือคืออะไรวะผมไม่รู้อ่ะ นี่กระสุนกงจักรไม่ใช่ <laughs> กระสุนกงจักรอะไรล่ะ นี่ดาวกระจายอืมโอ้โห คอมโบเหมือนใช้ต่อเนื่องไม่ค่อยได้นะผู้ชม อืมเรียบร้อยนะผม โอเคปลดล็อกของ นะ
Wish to survive?
ทำไมถึง
Tell us where to find Shao Kahn.
ยังมีชีวิต อยู่ ไปช่วยชาวคานไม่ใช่เหรอชาวคานอยู่ที่ไหนอ่าแปลผิด <laughs> ชาวคานอยู่ที่ไหนนะเมื่อกี้แปลผิดไปนิดนึง อ้าวเอ้านึกว่าร่วงลงมาหมดแล้วนะ อ๋อขึ้นมาด้วยกันไอเราก็นึกว่าร่วงลงไปหมด <laughs> โอเค มายืนดูอะไรกันมาเนี่ย
Ghosts of my past.
ผี
D'Vorah spoke the truth.
เราเชื่อดิวล่าได้ไหมเนี่ย
We are outnumbered.
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ
Give me a few of your best soldiers. We'll infiltrate the camp and search for Shao Kahn unseen.
สุดยอดนักรบแชมเปี้ยน
What you propose is dangerous.
ชาวคาน อืม
Of course it is.
โอเคนะอือหืออ๋อหมู่บ้านของไอ้บารากะเขานะ แม่งกินคนเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มึงเข้ามากันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ต้องไปเรียนรู้การ stealth กับเออ เจสันใน Far Cry สามนะ <laughs> เรียนรู้การ stealth ที่ถูกวิธีนะ <coughs> เมื่อกี้สำลักน้ำลาย <laughs> กินน้ำก่อนแป๊บนึง ภาษาอะไรวะนะคาถาคาลากทาทา <laughs> อันนี้เป็นภาษาชาวเผ่าปะเนี่ย คุยกันรู้เรื่องได้ไงวะ อ่ามีคำว่าชาวคานด้วยวะ ปกติภาษาอังกฤษกูก็แปลไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนี่มันคุยภาษาเผ่ามึงจะแปลรู้เรื่องวะเนี่ย ไปพวกเราเราเข้าไปบวกกันเถอะอ้าว
Tohana! Takana!
เท่ากันนะ
Aki Tarakata!
อ๋อโอเค
Ne!
อย่านะอย่าอะไรประมาณนี้ป่ะ
Ti!
อย่าทำฉันเลย
No.
ไม่ไม่ไม่ ได้โปรด
It's all right.
ไม่เป็นไร
Won't harm you.
เราไม่ทำเธอ
We're looking for Shao Kahn.
เราไม่ ทำเธอหรอกแค่อยากจะถามว่าชาวคานอยู่ไหน ชาวคานเหรอ
Please.
ได้โปรด
We only need you.
<gasps> เราต้องการให้เธออ้าวบันเทิงแล้ว วิ่ง <laughs> อ้าวบันเทิงแล้ว เมียเขาไปสเตลนะแต่ดูเหมือนจะพลาดซะแล้ว นานไงกองทัพแม่งลุกลานก็แล้ว
With me!
ตามฉันมา ไปช่วยเมีย ไปแล้ว <laughs> อืม อ้าวโดนไล่อ้าวแล้วลูกแล้วคนอื่นไปไหนเนี่ย โอ้ตายหาแล้วผู้ชายวิ่งวิ่งไล่ผู้หญิง ตายแล้ว หน้าตัวเมียมากนี่นี่ไงเรานี่ไงเรา คิดจะตามมาจีบเหรอฉันไม่ง่ายนะจ๊ะ <laughs> อะไรของกูเนี่ยโอ้โหฟาดไข่ไปเลยหนึ่งที โอ้โห ใครบอกผู้หญิงไม่เก่งนะเอาเรื่องเลยนะผม เฮ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้เผ่านี้มันมีไอ้นี่งอกออกมาทุกตัวเลยมั้งเนี่ย ทุกคนทุกคนเดี๋ยวเออ คนต้องแทนนะว่าคน <laughs> ตัวไว้แทนกับเออสัตว์สิ่งของนะใช่วะอืออื้อหือ โคตรโหดเลยนะผม เอ้ยเอ้ย อย่ามาเกาะฉันนะ โอ้โหแรงโคตรเยอะเลยนะ ชีวิตจริงนี่ไม่น่ารอด อือหือ จะว่าไปมันก็เถื่อนเหมือนกันนะเผ่าเนี้ยถลกหนังคนแต่ว่าพวกเขาเป็นเผ่ากินคนนะนะ เอ้ยบันเทิงแล้ว อ้าวไอ้นี่ที่มันจะถูกประหารนี่หว่ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
All these years and still you exploit others to rise above your station.
เออ สามปีแล้ว เนี่ยที่ถูกตามล่า
I have risen to my station, Jade.
อ่า มามาแล้วนะครับผม ผัวมาช่วยเมียแล้วนะนี่นี่ยุ่งอะไรกับเมียกู มึง ตายไปซะ อ้าวนึกว่าจะแทงตัวนี้ แล้วเก็บตัวนี้ไว้ทำไมเนี่ย อ้าวหักคอแรงโคตรเยอะเลยนะ โอ้โห โชว์หญิง <laughs> อ้าวเราจะได้เล่นเป็นเจ็ดเหรอ
Raised.
ยังเล่นเจ็ดไม่ค่อยเป็นอยู่ อ้าวกระตุกกระตุก <laughs> กระตุก ตอนนี้ควรจะกลัว อืมกูไม่กลัวมึงหรอกบอกเลย สู้ได้ลูกเตะหมาปะไรโอเคเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบโอเค โอเคค่อยๆเรียนรู้นะ เลี้ยวเลี้ยวนี่เหมือนกันปลาดาวกระจายโอเค อืมมาเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยอืมโอเค เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้โอเค โอเคโอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชมเลือดไม่ลดเลยว่ะ เฮ้ยท่านผู้ชมเลือดผมไม่ลดให้ตายเถอะทำได้ไงวะ เฮ้ยเลือดไม่ลดเลยอะ อย่ามัวตื่นเต้นอย่ามัวตื่นเต้นเอาอีก เอาอีกเฮ้ยเออเออเอออ้าว อือหือดูเหมือนมันจะเอาจริงแล้วว่ะท่านผู้ชมเล่นเล่นไม่ได้แล้ว โอเค เฮ้ยโอ๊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 ยโอ้โหอืมอย่าแทงกกหูหนูโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยมึงไม่ได้แล้วคอมโบแม่งแม่งเริ่มมาเยอะแล้ว เริ่มมาเยอะแล้ว เลี้ยวเลี้ยว อืมอืม เออ X Y X เฮ้ยทำได้ไงวะ X Y X นี่ไงล่ะมานี่นี่มาดิมาดิโอเค เออ เอออ้าวโดนท่าพิเศษเขาแล้วไง โอ้โหหัวแดนเลย ไกลไปไกลไปโอเค โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยเอาท่าพิเศษมาแล้ว โอเคเฮ้ยได้อยู่นี่ไงเราเรียบร้อย บอกเลยว่าตายแน่นอน นี่ไงกรีดหลังไปหนึ่งที ปาดคออีกหนึ่งที ยังไงอีก ทิ่มหัวไปสิ เออ แค่นี้ก็น่าจะตายแล้วมั้ง <laughs> เป็นผมตายตั้งแต่กรีดหลังแล้ว อุ๊ย ปลดล็อกท่าไอ้ชุดใหม่ว่ะ
Fear and respect are not equals.
ความกลัวใช้กับฉันไม่ได้หรอกนะ อืม อ่า สืบสวนนะ จับเป็นเฉลยซะแล้ว อือหือ เฮ้ย ไอ้ ไอ้คนเมื่อกี้นี่หว่า ที่ว่า
Line them up. Execute them.
ไหนบอกว่า เฮ้ย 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 ขอโทษ มึงอย่าทำผู้หญิงดิ โอ้โห เอาแล้ว เจดบอก มันไม่ถูกต้องนะแบบเนี้ย จะฆ่าพวกนี้เหรอ อี เออ อื้อหือ จะว่าไปก็ไม่ถูกต้องนะ พวกเขาก็มีคนรักของเขาเหมือนกัน เหมือนเมื่อกี้เห็นไหม ตอนที่แยกกันแล้วแบบพยายามแบบอย่าจากกันไปอะไรประมาณเนี้ย กูพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> ฉากเริ่มจริงจังแล้วนะ เฮ้ย ไม่เอาดิ ขอโทษ มึงแมนๆหน่อยดิ มึงจะไปฆ่าเขาทำไมอะ
Kotal,
ขอโทษ
this is cruel.
นี่มันไม่ถูกต้องนะเนี่ย
Many didn't fight us.
เราไม่ควรที่มาสู้ด้วยกันแบบนี้
They are children.
พวกเราต้องร่วมมือกัน
In my time,
ก็จำเลยได้ ไหม
they joined Mileena in rebellion against
ในเวลา ที่มิลิน่ามัน ทำอ้าว
These aren't the same Tarkatans, Kotal.
เอาแล้ว cutscene แบบ นี้
A better Khan would offer them a warm hand, not cold steel.
ขอโทษ ฉันจะไม่ยอมให้ทำแบบนี้หรอก เอาแล้วผัวเมียทะเลาะกันแล้วจังหวะนี้ เฮ็ดบ่ถูกต้องเด้อแบบนี้ แบบนี้มันไม่ถูกต้องเข้าใจบ่วะ เออ อ้าว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอโทษนี่เมียมึงนะ มานี่ มานี่ นี่ไงยืมฉากมาเล่นได้ แบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ เราควรสันติ เราควรรักสันติ อืม มานี่ มา เออ เออ โอ้โห แม่งฟันเมียไม่เลี้ยงเลย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขอโทษหน่อยว่า มึงบอก มึงรอราชินีอยู่ไม่ใช่เหรอ กูก็ราชินีนะ อืม โอเค อืม มานี่ อุ๊ย โอ้โห เอื้อ โอ้โห มึงรักกูจริงวะเนี่ย <laughs>
Take your time getting up.
เป็น เอ็นพี ซี นะ ไม่มีความคิดนะครับผม คิดอย่างเดียวก็คือทำลาย โอเค มา เอื้อ เอื้อ โอเค เออ ในเรื่องอาจจะเป็นคู่รักกัน แต่ว่าตอนนี้ถล่มกันยับแล้วผม อืม โอเค ลูกเตะ บาทาสลับกัน นี่เรา โอเค มานี่ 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 เออ โอ้ มาจริงๆด้วย <laughs> นี่เรา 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 อืม อืม โอเค ลุกขึ้นมาสิคะที่รัก นี่ไง ถือตีน เอื้อ อะ นี่เรา เราควรอยู่แบบสันติ อ่า เรียบร้อย อุ๊ย ปลดล็อก อ๋อ ปลดล็อกชุดใหม่ด้วยนะ
Your heart has hardened, Kotal.
เธอทำให้ใจของฉันหวั่นไหว ขอโทษ <laughs> ใช่วะ เห็น อ้าว โจทย์ของจริงมาว่ะ ตัวจริงมาแล้วตัวร้าย อืม อืม อ้าว ทำไมเงียบวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเงียบอ่ะ อ้าว เอ้า เฮ้ย มองแบบนี้เหมือนเจดร่วมมือกับอันนี้เลยนะเนี่ย แต่ว่าไม่น่าใช่หรอก เฮ้อ อื้อหือ ไรเดน โอ้ ไรเดนบอกจะมาคุยกับ Elder God มึงวาร์ปมาตั้งสิบแปดนาทีเลยอะ <laughs> หายไปสิบแปดนาทีนะ แม่งวาร์ปมาสักไกลเชียว ยังไง
It is too late.
ทำไมที่นี่ถูกทำลายวะเนี่ย
Blame yourself for the Elder God's death.
เอเดอร์กอคนอื่นน่ะตายไปแล้ว ไรเดน อ้าว เอานี่ใครวะ
Your actions have irrevocably altered Kronika's golden balance of light and dark.
โคนิก้าได้ เอ่อ แสงสว่างและความมืด
Shinnok's decapitation was the capstone.
You are a paragon of virtue.
คุณพารากอ น
You should wish evil vanquished.
เฮ้ย
I abide my mother's.
อ้าว
You were begotten by Kronika.
อย่าบอกนะว่าคุณเป็นลูก ของโคนิก้าอ้าว
As was my brother,
ชิบหายแล้ว
Shinnok.
พี่ชายของฉันชินอก
The darkness
คือความมืด
light.
ส่วนฉันคือแสงสว่าง
Nature demands equilibrium.
อ้าว
Balance is perfection.
Balance Perfection อ๋อ น่าจะเป็นแบบ
You have stepped out of your role, made that balance
เอ่อ ไรเดนในร่างมืดเนี่ยไปฆ่าชินอกนะ ทำให้ความ balance ของความมืดและแสงสว่างมันถูกทำลายไป
That's why the new era holds no place.
แต่พอมันเหลือแค่แสงสว่าง
You will not succeed.
คือไม่สามารถทำมันสำเร็จได้หรอก
Kotal Kahn is captured, Raiden.
โคนิ ก้า จะทำได้
The combined might of Outworld and the Netherrealm will keep your forces at bay, while my mother finishes her work.
ไรเดน ตอนนี้ที่ Outworld และ Netherrealm แม่ของฉันจะจบมันได้ และมันจะต้องดี
Do not underestimate Earthrealm's warriors.
จึงไม่เข้าใจว่า Earthrealm ยังมี นักรบอยู่
You are right to have been fond of these mortals.
อือฮึ
They were good souls.
วิญญาณดีอะไรวะ <laughs> เอาแล้วนะครับผม ดูเหมือนตัวเทพเนี่ยจะเข้าไปร่วมกับแม่แล้วนะ พารากอนนี่เป็น เอ่อ ลูกของโคนิก้านะครับผม เข้าร่วมกับแม่ไปแล้วนะ ลูกต้องฟังแม่อะไรประมาณนี้ป่ะ <laughs>
Man, these arms are an upgrade.
เอาแขนที่มันโคตรจะเจ๋งเลย พอได้อัปเกรดแล้ว
It'll be payback time next time I see Ermac.
อ่ะ
Oh, I made sure he got his.
เอาเออ แม็กเป็นคนทำลายแขนสินะ ใช่ครับผม ในหนังนี่ คือซับซิโร่ทำลายแขน
I imagine future me is out kicking ass with these right now.
นะ ผมจะบอกนะว่าฉันใช้แขนนี่ไป เตะตูดโจรอ่ะ
Cassie told you that
<laughs>
future you
แคส ซี่บอกคุณว่า
spent time as a revenant, yeah?
อืม
Sounded horrible. Can't imagine becoming Shinnok's puppet.
เกิดอะไรขึ้นกับ ชินนก
But she says I come back from it.
แต่
The experience
ทำไมไม่กลับมาที่นี่ อ๋อ
haunted Dad.
พ่อนะ
But then he, you,
แต่ว่า เขาก็คือคุณได้คบกับแม่
met Mom. She brought you back to life.
กลับไปใช้ ชีวิตที่ดี
The love of a good woman.
ความรักกับผู้หญิงคนหนึ่งเห รอ
Like the sound of that.
เป็นเรื่องที่ดี นะ
She was Dad's everything. She died last year.
เธอเป็นทุกอย่าง สำหรับพ่อ แม่ตายปีที่แล้ว อ้าว
Ever since, Dad stayed on the farm.
พ่อก็เลยอยู่ที่ฟาร์ม
He feels safer there.
เขาอยู่ที่นั่นคิดว่าตัวเองปลอดภัย <coughs> โอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ part ที่ห้าของเรานะครับผมความจริงที่ถูกเปิดเผยนะ ดูเหมือนเนื้อหาเริ่มจะตึงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะครับผมสุดท้ายนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้มาต่อเนื้อหากันใหม่ part หน้านะครับผมสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ <laughs> จะได้แล้ว